สุราเมรยมัชฌปมาสถานานะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอวา Channel ตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาท่องศีล5ข้อค่ะ นะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตค่ะ แล้วก็ห้ามฆ่าคนด้วยนะคะ แล้วก็ไปข้อ2แล้วนะคะ ก็คืออทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิค่ะ ก็คือห้ามลักขโมยค่ะ ลักขโมยนะคะ ไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะคะ นั่น คือลักขโมยนะคะ นะ ลักขโมยก็คือขโมยของนะคะ แล้วก็ไปข้อที่3เลยค่ะ นะ คือกาเม สุริฉาจานา
สุริฉาจานา
เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ก็คือ ห้ามไปรักคนอื่นที่ไม่ใช่คนรักของเรานะคะ
แล้วถ้าเราไม่รักคนนี้แล้วล่ะ
ไม่รักคนนี้แล้ว ถ้าเรา ไม่รักแฟนเก่าแล้ว เราก็จะไปรักคนใหม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ข้อที่4นะคะ ก็คือ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ก็คือห้ามโกหก นะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะ ก็คือ สุราเมรยมัชฌปมาสถานานะคะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือ ห้ามดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ ห้ามเล่นการพนันด้วยนะคะ แล้วก็ อะไรคะ ช่วยกันคิดหน่อย ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ
คือ อะไรคะ
อีกอันหนึ่งนะคะ ขอให้คุณแม่ตอบนะคะ
แล้วก็อะไรคะ ห้ามเล่นอบายมุข
ไม่มี ใช่ค่ะ อบายมุขนะคะ
ทำถูก5 ข้อทำไมคะ ห้า
เพราะว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นะคะ
อืม
ศีลห้าข้อถ้าเราทำได้ดี โลกก็จะน่าอยู่นะคะนะวันนี้สำหรับคนทั่วๆไปนะคะ ที่ไม่ได้ขโมยของ หรือว่าลักขโมยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความเจริญนะคะ แล้วก็มีเงินทองนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในที่อยากทำนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้เอวา Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ